สวัสดีครับ วันนี้ร้านถูกดีเครื่องมือ ดี ไอ วาย มานำเสนอ เครื่องตัดเหล็ก นะครับ หรือเรียกว่าไฟเบอร์นะ เป็นเครื่องตัดเหล็กขนาด สิบสี่ นิ้วครับ ยี่ห้อบอตต้า นะครับ ทั้งสองแบบเลย จะมาเสนอแบบ สายพานนะฮะ และ แบบธรรมดานะครับ อันนี้มาดูตัวแรกก่อนนะ เป็น แบบสายพานนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น บี สามห้าห้าศูนย์ นะครับ ข้อดีของไฟเบอร์สายพานก็คือ เอ่อ จะมีเสียงเงียบนะฮะ สำหรับคนที่ ไม่ชอบเสียงดังนะฮะ เอ่อ จะใช้ มอเตอร์นะฮะ ส่งกำลัง สายพานแล้วถึงจะมาขับ เพลาขับ เอ่อ ตัวไฟเบอร์ตัดฮะ ตรงนี้เป็น สายพานนะฮะ ยี่ห้อบอตต้านะครับ สองพัน วัตต์ นะครับ รุ่น บี สามห้าห้าศูนย์ มอเตอร์ตัวนี้ เป็นโลหะนะครับ ตรงนี้โลหะ ด้ามจับตรงนี้เป็นพลาสติกนะ เพื่อป้องกันไฟดูดนะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาดี นะครับ เป็นขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ ขนาดมาตรฐานหาใบตัดง่าย นะฮะ เดี๋ยวค่อยฟังเสียงนะฮะ จะ จะเปรียบเทียบให้ดูว่า ไฟเบอร์สายพานเสียงมันเงียบยังไงนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นแบบธรรมดานะครับ ไม่สายพานนะฮะ เป็นรุ่น เอ็ม ที เจ็ดศูนย์หนึ่ง ครับ ครับ ทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอตต้า นะครับ ดูรูปลักษณ์กันครับ เอ่อ กำลังไฟ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ ทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เป็นโลหะนะครับ ที่เป็นสีเหลืองนี่ แต่ด้าม เป็นพลาสติกนะครับ เพื่อป้องกันไฟดูดนะครับ โอเค ถือว่างานออกมาดีเลยฮะ ตรงนี้ตัวล็อกนะฮะ ดัน ดันไปดันมาตรงนี้ล็อก เวลาเก็บนะฮะ ถือว่างานออกมาดีแล้วครับ เดี๋ยวจะให้มาฟังเสียงกันฮะ ให้ฟังคู่กันเลยว่าทำไม สายพานถึงเงียบกว่านะครับ เทียบเสียงกันเลยครับ อ่า นี้จะให้ฟังสายพานก่อนนะครับ อ่า คราวนี้มาฟังแบบธรรมดาแบบไม่สายพานนะครับ เสียงแบบธรรมดาจะเงียบกว่ากันชัดเจนนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณนะครับ ว่าจะเลือกเอาแบบไหนดี นะฮะ สายพานก็เงียบกว่า ราคาสูงกว่านะครับ ร้านถูกดีเครื่องมือ ดี ไอ วาย เสนอ อ่า แบบสายพานนะครับ ยี่ห้อบอสต้า ราคา สองพันสองร้อยหกสิบ บาทนะครับ ค่าขนส่งจะส่งโดยเอกชนนะฮะ ผู้ซื้อเป็น คนจ่ายเงินปลายทาง ประมาณ เอ่อ ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ถ้าใกล้ๆก็ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ สำหรับตัวธรรมดา ร้านถูกดีเครื่องมือ ดี ไอ วาย เสนอในราคา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ เหมือนกันครับส่งเอกชน เพราะเป็นของหนัก ค่าขนส่งจะเก็บกับผู้ซื้อปลายทางประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ และขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับ เพราะเป็นของหนักนะฮะ ครับ อันนี้ภายในร้านครับ สินค้ามากมายนะครับ แต่ไม่ได้ขายแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆที่ซื้อเงิน เอ่อ จะซื้อแบบเก็บเงินปลายทาง ไม่ต้องโทรมานะครับ เสียเวลานะครับ อันนี้จะส่งลูกค้าวันนี้กล่องใหญ่ นี่อีกหนึ่งกล่องใหญ่นะครับ ส่งลูกค้าวันนี้ ครับ สวัสดีครับที่ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ